สีแดงๆก็มี สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกคนค่ะเย็นนี้นะคะแม่ก้อยพาเพื่อนเข้าสวนค่ะสวนบ้านไร่แม่ก้อยพาทำค่ะไปดูด้วยกันเลยค่ะ
ก็
น้
<laughs> เป็นไงคะน้องกิว โอ้ สำรวจแล้วว่า
แม่ดู
ไหนคะ
น้ำขึ้นเยอะมาก
คนเยอะเลยเหรอ โอ้เยอะจริงอะทุกคน ว้าวตื่นเต้นมากเลยค่ะตรงนี้เราขุดไปแค่ครึ่งเดือนค่ะจากที่ไม่มีน้ำค่ะแต่ตอนนี้ค่ะเพื่อนๆว้าวน้ำเพียบเลยค่ะสวัสดีค่ะบาร์บี้คุณมาทำอะไรที่สวนของเราคะ
ฉันมาชมวิวน่ะ
มาชมวิวเหรอคะมาชมบ้านสวนของใครคะ
ของน้องจิ๋วค่ะเอาไม่ใช่ของแม่ก้อยพาทำโอ้สวนแม่ก้อยพาทำนี่มันสดชื่นจริงๆเลยนะคะ
จริงเหรอคะ
ใช่ค่ะ
คุณค่ะนี่
มา ลงไปชิมน้ำดูสิว่าน้ำเค็มพอจะปล่อยปลาได้ยัง
โอ้ยจุน
<laughs>
อ๋อไม่ยอมไม่ยอม
ถ้าเป็นน้ำจืดแล้วก็จะปลามาปล่อย ตรงนี้อยู่ด้านหลังนา ช่วงนั้นเป็นห้องน้ำ2 ห้อง บ้านอยู่ตรงนู้น
<laughs> พ่อกุ้งจะทดสอบน้ำนะเพื่อนๆนะเราบอกว่าเค็มอ่ะ เค็มไหมเดี๋ยวพ่อกุ้งจะทดสอบโอ้จะ <laughs> ยังกร่อยๆอยู่สิ กร่อยๆก็คือเหมือนน้ำเค็มอ่ะลูก
แต่ก็ใสอยู่
แต่ก็ใสอยู่
แต่ว่ายังกร่อยๆอยู่นิดนึง แต่ว่าถ้าเป็นปลานิลน่ะเขาจะชอบแบบเนี้ย
บ่อลึกแค่1.50 เมตรเองเนาะ
1.50 ถึง 2 เมตร ตอนนี้ได้ประมาณเมตรหนึ่งละ ตอนนี้น้ำได้ประมาณ1 เมตร
ก็
น้ำใสนะเนี่ย
โอ้ทุกคนนี่ มัลเบอรี่ค่ะ จากที่ไม่มีลูกโอ้ตอนนี้ ลูกเยอะมากค่ะทุกคนโอ้ทุกคนเห็นไหม ดู โอ้สองต้นนี้แบบ โอ้ โห หวาน หวานทุกคนหวาน มัลเบอรี่เราเอง <laughs>
ต้องเอาพริกไปด้วยแม่
ค่ะ
ต้องเอาพริกไปด้วย
เอาพริกไปด้วยค่ะเอาพริกไปด้วย นี่เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าที่สวนผักของแม่ก้อยนะคะ อยากกินอะไรนะคะ ก็หาเมล็ดพันธุ์มาปลูกนะคะ ตอนนี้น้องผักบุ้งผักสลัดนะคะกะเพราโหระพาผักชีลาวโตเยอะมากๆค่ะนี่ร่องน้ำ นี่สวนค่ะเพื่อนๆได้กินผักแล้วโอ้ผักเราก็โตมากเลยค่ะทุกคนตรงนี้นะมีทั้งผักสลัด แล้วก็เมลอนด้วยนะ โอ้นี่นี่นี่อันนี้เมลอน เมลอนเล็กๆโอ้ ผักบุ้งโตเร็วมากค่ะทุกคน โอ้กองทัพผักบุ้ง นี่ผักบุ้งก็มารดน้ำแล้ว ให้น้องชุ่มชื้นให้น้องชุ่มชื้น ให้น้องโตไวๆ
นี่แตงก็มาปลูกตรงนี้อีก ใกล้ๆกัน แตงขึ้นดีแต่ว่าต้องรดน้ำ ให้มันชุ่มชื้น
นี่เป็นกล้วยเตี้ยเนาะคุณพ่อเนาะ
ต้นไม้เตี้ย
ก็จะ ได้พันธุ์มาจากบ้านคุณยาย นี่ก็คือแตงไทยที่เรากินหมดแล้วเราก็มาหว่านเมล็ดไว้ค่ะโอ้ ฟักทองเราก็ จับลูกแล้วนะคะเพื่อนๆนะ นี่มาที่ด้านบนเลยค่ะแคนตาลูปของแม่ก้อยโตแล้วแล้วก็ออกลูกแล้วนะคะจากลูกเล็กๆนะตอนนี้แบบลูกใหญ่มากนอนอยู่ด้านล่าง ทุกคน ใหญ่กว่าเดิมมากๆ ก้อยพาเพื่อนๆมาดูอะไร <laughs> แคนตาลูปของแม่ก้อยค่ะเพื่อนๆดูสินี่ออกดอกแล้วก็ติดผลด้วยนะมาดูผลค่ะเพื่อนๆมาดู โอ้กำลังน่ากินแล้วก็หนักมากๆค่ะทุกคน โอ้โห ชอบแดดนะคะ อยู่ไหนอยู่ไหนน้องกิวดูน้องกิวดู โอ้ โหใหญ่แบบโอ้โหแค่วันสองวันนี่ใหญ่มากค่ะนี่จับอยู่นี่น่าจะโลแล้วค่ะ ใหญ่มากไหมน้องกิวน้องกิวว่า
โอ้ใหญ่มากเลยค่ะ
เจอแล้วเจอแล้ว โอ้ถั่วพูแม่ก้อยโตเร็วมากค่ะทุกคนกินดีนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราหาอะไร <laughs> เราหาถั่วพูอยู่เจอละเจอละ
22 ไก่8 23 ไก่8
<laughs> ค่ะ เอาพริกไปด้วยค่ะเอาพริกไปด้วย เก็บกะเพราแดงกันค่ะทุกคนหอมมากทุกคน เดี๋ยวเอาไปผัด กะเพราหมูค่ะเพื่อนๆหอมมากหอมมาก เก็บเลยเก็บเลย ผัดกะเพรานี่แบบว่าแซ่บมากเพื่อนๆเคล็ดลับนะคะกะเพรานี่เพื่อนๆอย่าให้ดอกเยอะอย่างนี้นะคะมันมาตัดไปทำกับข้าวได้เลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ดูด้านหลังแม่ก้อยก็มีค่ะทุกคน กะเพราแดง ปลูกติดบ้านกันไว้นะคะทุกคน เห็นไหมเป็นยานะกะเพราแดงนี่ดู หอมมากหอมมากทุกคน นี่ค่ะทุกคนกะเพราค่ะที่แม่ก้อยเด็ดมาแล้วนะนี่อาหารเย็นประหยัดค่ะไม่ต้องไปตลาดเพื่อนๆได้กะเพราแล้ว ผัดกะเพรา หมูก็ต้องมีพริกค่ะเพื่อนๆนี่ดู <laughs> พริก แม่ก้อยต้นเบ้อเร่อเลยเพื่อนๆดูแดงดีมาก เด็ดพริกค่ะทุกคน สู้ แดงๆก็มี เด็ดพริกเด็ดคั่วมาด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะแม่ก้อยได้กะเพราแล้วก็พริกนะคะแล้วก็ถั่วพูเรียบร้อยแล้วค่ะ
แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยค่ะ <laughs> จนจบคลิปวิดีโอนะคะถ้าชอบถ้ามีประโยชน์นะคะเพื่อนๆอย่าลืมนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้แม่ก้อยและครอบครัวด้วยนะคะทุกคนบ๊ายบายไปก่อนค่ะเดี๋ยวแม่ก้อยขอเก็บ กะเพราแดงก่อนนะคะทุกคน